พ่อเจนนี่อวยพรวันของลูกสาวค่ะ เปิดแชทพ่อเจนนี่รัชนกอวยพรวันแต่งของลูกสาว เจนนี่รัชนกได้ออกมาเผยแชทคุณพ่อ หลังจูงมือแฟนหนุ่มยิวฉัตรมงคลเข้าสู่ประตูวิวาห์ในวันฤกษ์งามยามดี ตรงกับวันที่ 11 เดือน 11 นั่นเองค่ะ ซึ่งก็บอกว่าบรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมื่นนะคะ 11.11 สำหรับงานแต่งงานของนักร้องสาวเจนนี่รัชนก หรือว่าเจนนี่ได้หมดท่าสดชื่นกับแฟนหนุ่มอย่างยิวฉัตรมงคลนั่นเองค่ะ ซึ่งบรรยากาศในการจัดงานก็เต็มไปด้วยความสุขและความชื่นมื่นท่ามกลางเพื่อนพี่น้องที่มาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมายค่ะ แต่ที่ไม่ได้มาร่วมงานก็คงจะเป็นคุณพ่อของสาวเจนนี่ แต่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มาร่วมงานนะคะ คุณพ่อก็ได้มีการอวยพรผ่านทางแชทข้อความที่ส่งมาอวยพรให้กับลูกสาว ได้บอกว่าตอนเช้าเป็นวันสำคัญสำหรับนุ้ยกับลูกยิวแล้ว ซึ่งพ่อเองเนี่ยขออวยพรให้ลูกทั้งสองมีความสุขนะลูก ขอให้ครอบครัวของลูกมีแต่ความเจริญเข้ามาตลอดไปนะ แล้วก็พ่อไม่มีของขวัญอะไรจะให้นอกจากคำอวยพร และอยากจะเห็นลูกมีความสุข พ่อรักลูกครับ ทางด้านเจนนี่ก็ตอบกลับไปว่าค่ะพ่อขอบคุณนะคะ ไว้โอกาสดีๆจะพายิวเข้าไปไหว้พ่อนะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่ทางทีมงานได้นำมาฝากค่ะ